สวัสดีค่ะ เจอกันกับช่องอู่หลานกำนันสุดนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า นะคะ เดือนมิถุนายนค่ะ วันดีเลิกดีเลยนะคะ เจ้าเดียวนะคะ วันนี้ออกอ่าคู่เลยนะคะ แพ็คคู่ค่ะ สองคันค่ะ เป็น Isuzu โรโบคอป นะคะ ทั้งคู่นะคะ แต่ว่าคันแรกก็จะเป็นหัวแคปนะคะ ส่วนอีกคันค่ะ ฝั่งนี้ค่ะก็จะเป็นหัวตอนเดียวนะคะ เป็นรถแฝดเลยค่ะ สไตล์การตกแต่งนะคะ ลูกค้าไม่เน้นของแต่งเยอะค่ะ แต่ลูกค้าก็คือขอเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นกระทะชุบโครเมียมนะคะ เจอสองคันนี้ได้ที่อำเภอดอยสะเก็ดค่ะ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เราต้องขอบพระคุณนะคะ ทางลูกค้าเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจนะคะมาออกรถกับทางอู่หลานกำนันสุดนะคะ ไปไว้ใช้งานนะคะ ตั้งสองคันนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ทั้งสองคันเลยนะคะ ทะเบียนเล่มนะคะ ก็ออกพร้อมแล้วค่ะ เรียบร้อยนะคะ ลูกค้ารับรถไปแล้วค่ะ พร้อมไปโอนได้เลยค่ะ เพราะว่าสติกเกอร์สะท้อนแสงก็คือเราติดให้ลูกค้าไปแล้วค่ะ เรียบร้อยคือเช็คความพร้อมนะคะ ให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยค่ะก่อนที่ลูกค้าจะไปวิ่งดินเนาะค่ะ ก็แค่อัดจาระบีค่ะ แล้วก็ไปวิ่งดินได้เลยนะคะ เพราะว่าหัวอัดค่ะ เราก็ใส่ให้ลูกค้าไปทุกจุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ชุดของเหลวนะคะ น้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายค่ะ เราก็เปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่ยกชุดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ทีมช่างก็กำลังแนะนำวิธีการใช้งานนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ได้ทำความเข้าใจ ก็เลยจะสตาร์ทเครื่องนะคะ ไว้ทั้งสองคันเลยนะคะ คันนี้นะคะก็จะไม่มีลายลูกค้าสั่งก็คือไม่เน้นลวดลายไม่มีลวดลายเลยค่ะ เป็นสีขาวล้วนนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปชมด้านหลังกันค่ะ อ่านี่เลยค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่ชอบสไตล์แบบ เหมือนรถห้างนะคะ ไม่เน้นไม่มีลวดลายอ่าก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะสวยงามไปอีกแบบค่ะ ดูแล้วสบายตานะคะ ส่วน หลังดำนะคะ ก็จะเป็นโลโก้นะคะ ชื่อบริษัทของลูกค้าเองนะคะ ทั้งสองคันเลยอ่านี่ค่ะเหมือนกันเลยนะคะ แต่แค่ตัวคันนี้นะคะ คันตอนเดียวลูกค้าก็จะเพิ่มให้มีลวดลายขึ้นมานะคะ อ่านี่ค่ะช่วงล่างนะคะ ชุดกระบอกดำค่ะ ก็จะเป็นดำสี่ตันใหญ่นะคะ อันนี้เราไปลองรถให้ลูกค้ามาก่อนนะคะ ก็เลยอาจจะดูเปื้อน อ่าถังน้ำมันนะคะร้อยลิตรค่ะ ถ้าเป็นระบบอ่าคอมมันเร็วนะคะอ่าเครื่องคอมมันเร็ว อู่เราก็จะติดตั้งนะคะกรองดักน้ำให้ลูกค้าไปเลยค่ะ ก็จะเป็นคัสซีนอกนะคะ ทั้งคู่เลย อ่าทั้งสองคันเลยนะคะ ส่วนตัวเครื่องยนต์นะคะก็จะเป็น สี่ เอช เค นะคะทั้งสองคันเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ สี่สูบค่ะลูกค้าสองร้อยสิบแรงม้านะคะ อ่านี่ค่ะเหมือนกันทั้งสองคันเลยค่ะ สไตล์การตกแต่งนะคะทุกอย่างเลยค่ะเหมือนกันทั้งสองคันเลยนะคะยกเว้นแค่อ่าคันตอนเดียวค่ะลูกค้าก็จะเพิ่มลายขึ้นมานะคะอ่านี้เลยค่ะลูกค้าก็จะเป็นลายเพชรนะคะ ตัวสเปคกระบะนะคะคันนี้ความยาวกระบะสามเมตรเจ็ดสิบค่ะรวมท้ายนะคะตัวเสาเก้าสิบนะคะเพราะว่าลูกค้าเน้นที่ระแนงนะคะสามชั้นค่ะแล้วก็ตัวฝาข้างนะคะห้าสิบห้าค่ะส่วนฝั่งนี้นะคะความยาวกระบะนะคะ อ่าสามเมตรหกสิบค่ะลูกค้าแล้วก็ตัว ตัวเสานะคะเก้าสิบเหมือนกันค่ะระแนงสามชั้นเหมือนกันนะคะสเปคเดียวกันเลยอ่าแค่คันหนึ่งหัวแคบแล้วก็อีกคันหนึ่งเป็นหัวตอนเดียวค่ะแล้วก็คันนี้อ่าลูกค้าเพิ่ม ลายนะคะให้มีลวดลาย ส่วนการดูแลหลังการขายนะคะทางอู่ของเรานะคะรับประกันเครื่องเกียร์ค่ะอันเกิดจากการใช้งานนะคะเป็นระยะเวลาสามเดือนนะคะท่านใดที่เอารถออกไปแล้วค่ะเครื่องมีปัญหาหรือว่าเกียร์มีปัญหานะคะก็สามารถโทรแจ้งทางอู่ได้เลยนะคะเรายินดีดูแลให้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของคันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะชุดแหนบนะคะแหนบนะคะทุกคันค่ะเราก็จะเสริมให้ลูกค้าไปพร้อมใช้งานเลยนะคะ หัวอัดจาระบีอ่านี่ค่ะเราก็จะใส่ให้ไปนะคะทุกจุดค่ะแต่เราไม่ได้อัดจาระบีให้นะคะ น้ำมันค่ะก็จะเติมให้ไปนะคะคันละ หนึ่งพัน นะคะตลอด อ่ากองดักน้ำค่ะก็จะใส่ให้ไปนะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในค่ะ อ่านี้เลยค่ะ ชุดเบาะนะคะเป็น วี ไอ พี ค่ะได้สีฟ้านะคะเต็มเบาะค่ะ เครื่องเล่น เอ็ม พี สาม นะคะแล้วก็ติดตั้งให้ลูกค้าไปพร้อมค่ะ อ่าลงแว็กนะคะขัดเงาให้ลูกค้าเรียบร้อยค่ะพร้อมส่งมอบนะคะ หลังคา ตัวพื้นนะคะก็จะเป็น ตัวพรมมานะคะแล้วก็ซักทำความสะอาดนะคะดูดฝุ่นให้ลูกค้าให้เรียบร้อยนะคะ
ไม่รู้ค่ะ
ทั้งสองคันเลยนะคะ ลูกค้าก็คือเจ้าของรถนะคะ แกสั่งให้ทางช่างของเรานะคะ ปิดนะคะ ตัวกระจกขาอ่อนนะคะอ่าก็คือประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้คือลูกค้าเพิ่มนะคะ เพราะปกติแล้วคือเราก็ไม่อยากแนะนำลูกค้านะคะ เพราะว่าอย่างรถที่เขามาสภาพไหนก็คือมันจะโอเคกว่า แต่อันนี้คือลูกค้าไม่ชอบนะคะ ก็ได้ค่ะสั่งได้หมดนะคะ ลูกค้าอ่าเหมือนคันนี้เลยนะคะ ทั้งสองคันเลยค่ะ ลูกค้าให้ปิดนะคะ กระจกขาอ่อนค่ะ ตัวหน้าดำนะคะ ก็จะเป็นสีตัวรถเลยค่ะ สีนะคะทั้งสองคันเลยค่ะ จะเป็นสีขาวมุกนะคะ ทั่วไปค่ะ คันนี้จะไม่ใช่มุกม่วงนะคะอ่ามุกทั่วไป เบอร์โทรอู่ของเรานะคะ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า เจ็ด แปด ห้า ห้า ค่ะ หรืออีกหนึ่งเบอร์ค่ะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หก สอง แปด ศูนย์ แปด สี่ นะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ รถหกล้อดั้มค่ะ สวยๆไปไว้ใช้งานนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ เรื่องรุ่นรถค่ะ ราคาได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามให้ผลงานอู่หลานกำนันสุดด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ